ครับวันนี้ก็ มาเจอกับอาจารย์ปุ้ยครับเป็นเป็นเทคที่สองนะฮะเรามาแนะนำแนะนำการทอดหนังกบ
ครับ
น้ำมันพืชมรกตนะโฆษณา
ครับผมครับอันนี้ก็ใช้น้ำมัน
หนังกบครับน้ำมันพืชมรกตอย่างดี
ครับผมครับนี่ก็อาจารย์
ครับ
เขาทำงานอยู่
อาจารย์ปุ้ย
อยู่ที่เชื้อชัยนะครับ คนคนนี้เป็นกุ๊ก
ครับ
อยู่กับแม่กับพ่ออยู่กับแม่นะครับ
ก็
พ่อหนีไปบวชเพราะว่าลูกเหลวไหล
ครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาทำอาหารให้
ครับ
กับข้าวให้
เรา
น้องกิน
ทดสอบดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ
ครับตอนนี้จะเท
ก็คือ
ไม่มี
น้ำมันลงไป
ทอด
เมียนะครับกุ๊กคน
นะครับ
หนังกบ
นี้ไม่มีเมียนะครับเพราะชักว่าวตลอดเวลาครับ
จะเทน้ำมันลงไปนะครับ
ครับเทน้ำมันมาแล้วครับผมครับ
ครับนี่
นี่ครับก็
การเทน้ำมันต้อง
โรยให้ทั่วกระทะนะครับ
ครับให้น้ำมันมันเลียมไปเลยครับ
พอพอพอ
ก็ก็คือว่ากันไม่ติดกันหนังไม่ติดใช่ไหมครับอาจารย์ปุ้ยครับ
ครับ
ครับผมครับ
ครับครับ เดี๋ยวน้ำมันร้อนๆแล้วก็จะเราก็จะ เอาหนังกบใส่ลงไปนะครับ อ่านะครับ คอยดูนะครับ
ก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับ
ฟังเพลงไปด้วย
ครับ
คุยมาคำว่าใช่ทอดหนังกบ
ครับนี่ก็อาจารย์ปุ้ยมาทดสอบเอ่อไม่ทราบว่า
ครับ
อาจารย์ปุ้ยครับไอ้หนังกบเนี่ยเราต้องหมักก่อนหรือเปล่าครับ
มาก่อนครับ
หมักแล้ว
มีสูตรครับ บอกแค่สองอย่าง
ครับผม
แต่อีกหนึ่งอย่างไม่บอกครับ
อ๋อเป็นความลับนะครับเป็นสูตรลับนะครับผม
ครับ ครับ
ก็ถือว่าหน้าตาใช้ได้ครับ ในในกบครับผมครับ
ครับ
ครับก็ดูหน้าตานะครับเนี่ยครับนี่ก็เป็นหมักหนังกบนะครับเป็นทอดหนังกบหนังกบนี่เป็นหนังกบธรรมชาตินะครับถ้าเกิดว่า
ครับ
หนังกบฟาร์มนี้รสชาติจะจะไม่ดีเหมือนกับ
ไม่อร่อยเลยครับ
ครับผมครับ
ที่เลี้ยงนี่ไม่อร่อย
ครับ
มันต้องเป็นธรรมชาติครับ
ครับผมครับ
ครับ
นี่ก็ ลองดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับว่า
ครับ
รสชาติเป็นยังไงนะครับ